สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับ เป็นหน้าพรานบุญนะครับ ขนาดเล็กนะครับ ขนาดห้อยคอนะครับ พร้อมลงยันต์นะครับ นี่นะครับ มาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวโฟกัสก่อนนะครับผมนะครับ พร้อมลงสีนะครับ เป็นหน้าแดงนะครับ นี่ครับผม เขียนหน้าเขียนตาให้พร้อมนะครับ นี่นะครับ ลงยันต์นะเศรษฐีนะครับผม เป็นงานที่ลูกค้าสั่งมานะครับจำนวนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยชิ้นนะครับผม ท่านใดมีไม้อยู่หรือจะสั่งแกะไม้ทางร้านก็มีให้นะครับ ท่านใดสนใจแกะหน้าพรานบุญหรือเป็นวัตถุมงคลต่างๆนะครับจำนวนน้อยจำนวนมากนะครับ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเราก็รับทำหมดนะครับ ตามระยะเวลาที่ท่านกำหนดได้นะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หรือทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก นะครับ หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็จะพบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับผม